สวัสดีครับผมมาพบกับคอนเทนต์ที่หลายคนชอบดูเพราะว่าไม่อยากเสียตังค์แล้วก็เสียเวลาไปกับการล่านะครับก็คือคอนเทนต์ล่าเคียวนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าหลายคนอาจจะเดานะครับผมว่าพี่มันต้องจบที่ EP 100 แน่นอนสำหรับคอนเทนต์นี้ผมบอกเลยผมมั่นใจมากวันนี้มันต้องได้ว่ะขอให้มันจบที่ EP 3 เท่านั้นความเดิมของคลิปล่าเคียวตอนที่แล้วนะผมก็คือเราได้ไปทำการตี 10 ตัวเพื่อเอามุรามาสะ1 skill นะครับผมฮะแล้วประเด็นก็คือมันต้องตีอีก 10 ตัวถึงจะได้อีก1 skill นะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือผมได้ตีไป 3 ตัวเรียบร้อยเลยนะผมซึ่งตัวแรกนั้นมาจากคลิปนี้ครับ
ยังไม่มีแมกมาใช้ได้ แต่ว่า มันแรงนะผมว่าแมกมานี่คือแรงพอๆกับมูรามาสะเลย มันแสน
รออะไรอ่ะ
up ไม่ใช่เหรอ
แสนอ่ะรออะไรอ่ะ
แล้วมันมูดีละ
เรียบร้อยเคียวแน่ๆเคียว
ตาย รอหน้า
นะวินาทีได้เคียวคลิปนี้ชัวสวย <laughs> tier หนึ่ง
สองมณีกับผลเฮ้ยผลพิษ
ขึ้นแดงๆหรือเปล่าไม่ขึ้นแดงๆแปลว่าไม่ได้ซึ่งตัวแรกนั้นเราไม่ได้นะครับผมและซึ่งส่วนตัวที่2นั้นไม่ได้มาจากช่องเราครับผมเพราะเราไปแจมช่องอื่นมานะฮะก็คือแบ็คคุงนะครับผม
มันไปเรื่อยตีมันไปเรื่อยตีมันไปตีมันไปวิ่งมันจะครึ่งหลอดแล้วไม่ครึ่งหลอดแล้วผมแบบ แบบอยากได้ไอ้ที่แบบเดินประนามอะไรเงี้ย
จริงๆพี่ก็กาง skill เองได้นะ
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ
skill Z พี่ก็กางพื้นได้เหมือนกัน
ใช่เหรอพี่ ได้เหรอ
แซด การตายคืออะไร
ตายเหรอ
เฮ้ยได้รับอะไรเนี่ย
อ๋อมันไปปลดล็อกนั้นปะแบ็ค tier 2ถือว่าดีอยู่
อะไร tier 2วะพี่
และซึ่งแบ็คตายมันไม่ได้กล่องแต่ว่าผมได้กล่องและอีกอย่างหนึ่งคือเป็น tier 2ด้วยนะครับผมแต่แบ็คมันได้กามเจ้านะครับผมซึ่งผมก็งงเหมือนกันว่าผมตีมา20 กว่าตัวแล้วผมยังไม่เคยได้กามเจ้าสักครั้งเลยนะครับผมใครที่ได้ตอนตีกี่ตัวหรือใครยังไม่เคยได้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับผมฮะและตอนที่ได้ tier 2นั้นถามว่าเราได้เคียวไหมแน่นอนครับผมฮะเราไม่ได้เราได้ในส่วนของ มณีนะครับผม7มณีแล้วก็เงิน 1M นั่นเองฮะและในส่วนของตัวที่3นะครับผมอยู่ในคลิปเดิมเลยของแบ็คนะครับผม
อยู่พี่
นิดเดียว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 
เร็วผมจะตายแล้วเหมือนกัน
ช่วยอยู่โบ
ไปแล้วไปแล้วช่วยอยู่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 โอเคโอเค
เหลือ 4K สวย
เอ้ ยตายแล้วครับไหนกล่องอยู่ไหนครับเอ้ย
นี่ tier หนึ่งแบ็ค
tier หนึ่งเหรอพี่
tier หนึ่ง
tier หนึ่งเหรอแล้วเก็บยังไงอะ
tier หนึ่ง เดี๋ยวรอมัน และซึ่งวันนั้นผมได้ 500,000 กับอีก4มณีนะครับผมฮะสรุปเลยก็คือเรายังคงเกลือเหมือนเดิมนั่นเองครับผมฮะเส้นทางอีกยาวไกลและนั่นก็คือที่มาของ3ตัวที่เราไปตีมานั่นเองครับผมฮะเป็นไงครับผมแล้ววันนี้นะครับผมเป้าหมายของเราเลยก็คือเคียวนะผมอีกอย่างหนึ่งก็คือกะจะเอาในส่วนของ skill สุดท้ายของมุรามาสะให้จงได้ด้วยและซึ่งถ้าเกิดเราตีบ่อยขนาดนี้นะครับผมฮะสิ่งที่จำเป็นเลยก็คือการเจ้าทะเลที่ลด damage จากเจ้าทะเลนะครับผมว่าอยากจะได้เหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าแต่การจะมาตีเฉยๆมันคงจะไม่ได้นะครับผมมันต้องมีไสยศาสตร์และมูเตลูตัวที่4โบพี่ว่ารอบนี้เราต้องใช้เคสเป็นอย่างมากว่ะมันมีสูตรที่เด็กคอมเมนต์กันไว้เว้ย <laughs> พี่ไปอ่านมาเจอ
อ่า
ถ้าเกิดเราจะไปตีเจ้าอ่ะแล้วเราอยากได้เคียวอ่ะเราห้ามพูดคำว่าเคียวเลยเว้ยจริงอันเนี้ย
เราจะห้ามพูดใช่ไหมแต่ตอนนี้เราพูดไปแล้วนี่
อ่ะฮะ ไม่เรายังไม่เสกไง เดี๋ยวไม่เสียไงต้องแบบห้ามพูดเลยอ่ะพูดคำอื่นแทนอ่ะ
อ๋อ ต้องห้ามพูดถึงเคียวใช่ไหม
ใช่ มันถึงจะได้เว้ยอันเนี้ย โบเก็บเคียวก่อนดีกว่าโบพี่ว่า
โอเคได้ อ๋อเก็บเคียวก่อนเก็บเคียวก่อน
เผื่อมันจะมีส่วน <laughs> เผื่อมันจะมีส่วน
มูรามาสะ
<laughs>
เราจะไม่มีเคียวไม่มีคำว่าเคียว
ไม่มีเทคนิคใดๆหรอกไสยศาสตร์และโมเตลูล้วนๆ
ไม่ได้รู้
<laughs> มูเตลู <laughs> มาเสกดีละกัน ถ้าเกิดได้เลยในคลิปสั้นเลยนะ
เออว่ะโฟไม่ใส่กามเจ้าโฟแล้วกามเจ้ากับสร้อยนี่อะไรดีกว่านี่ระหว่างใส่ตอนตีเจ้า
เออ กามเจ้าดีกว่าพี่มันลด damage ตั้ง20%
ก็เหรออ๋อเออว่าสร้อยมันแค่นั้นนี่หว่า
ใช่
อยากได้มั่งอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเอาผมติดผมติด
อะไรย่า เดินทางลำบากแล้วเห็นแววแล้วยังไม่ทันตีเลยเห็นแววลำบากแล้ว
บักบักบัก เดี๋ยวนี้กูใส่กามเจ้ายัง
โบแต่ว่าพี่มั่นใจว่ารอบนี้พี่ต้องได้อาวุธบางอย่างว่ะ จริงก็จริงรอบเนี้ย <laughs> จริง
บางอย่างเหรอ
แบบใช่ อาวุธแบบอันนึงอ่ะที่แบบว่ายาวๆอ่ะ
อันนั้นใช่ปะอันที่มันแบบแหลมๆอ่ะอ๋อ
อันนั้นแหละไอ้นั่นอ่ะ
เป็นคานะใช่ไหมพี่
<laughs> อันนั้นน่ะไปเหลี่ยมๆอ่ะไปเหลี่ยมๆอ่ะ
เอ อใช่พี่ผมจำได้ที่มันจะแบบสีแดงๆผมลืมไปแล้วว่ามันเรียกอะไรแต่มันเป็นสีแดง
<laughs> ใช่ สามดาบอ่ะสามดาบโซโล่ไงสามโซโล่อ่ะ
ๆเออผมว่ามันต้องเป็นสามดาบแน่ๆพี่มันเป็นแบบสีแดงๆ
<laughs> แต่ตอนนี้อยากได้นั้นมากกว่าว่ะไอการเจ้าทะเลน่ะดูทรงน่ะตีเป็น100ตัวกว่าจะได้แน่นอนและซึ่งรอบนี้เราสู้กับทะเลสีน้ำเงินผมสีแห่งท้องทะเลสีแบบนี้มันต้องได้ของดีอย่างแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าไอ้นั่นมันจะมาหรือเปล่านะครับผมโอ้ยตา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 ยมันตายมันตายมันตายเรียบร้อย
แหลมๆเลย
อุ้ยมีคนได้
ได้
ไม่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 บางอย่างเปลี่ยนไป
อ๋ออ๋อไอ้นี่เปิดนี่นะ
มา เป็นไงบ้าง
โอ้
<laughs> บอกกับพี่ชื่นใจสิว่าเทียอะไร
โหโอ้
<laughs> ได้อะไร
พี่ไปดูเอาเองแล้วกันเนาะ
โว้ย ยังไง โอ
โอ้โห้
ไม่ได้ไอ้นั่นมาไอ้นั่นไม่มาว่ะ
ไอ้
ไอ้นั่นนะ
ไอ้อัน
สุดท้ายแล้วครั้งที่4ไอ้นั่นก็ไม่ออกให้เรานะครับผมตัวที่ 5 โว้ยสีแดง
อึดจัดๆเลย โอ้ยทักแรงจังอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โว้ย โอ้ยเรือดิฟเรือดิฟเรือดิฟดิฟดิฟได้ดิฟได้
โตเกียวดิฟ
อะไรวะ เรือดิฟปะ
ไอ้ Fast and Furious เลยพี่
เอ้า
ซึ่งรอบนี้เป็นเจ้าทะเลสีแดงฉานนะครับผมอะซึ่งผมบอกเลยว่ารอบนี้นะครับผมอะผมดันเผลอหลุดพูดไอ้นั่นนะครับผมฮะ
โอ้ยตายปะน่ะ เกือบ
อุ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ตายเกือบเกือบ
ถ้ากล่อง tier 3น่ะมันได้กี่เคียว เอ้ย
อ้า
<laughs> ไม่จริงไม
วอ้าวไม่ได้ยินอะไรเลยไม่ได้ยินอะไรเลย
่จะพูดว่าเจม เอ้ยพูดผิดจะพูดว่าเจม
เออมันได้สูงสุด18 เท่าที่เคยเห็น
แม่งไม่หัวมันโฟกัสอยู่ไงห้ามพูดคำนั้นคำนั้นนะแล้วมันแม่งหลุดพูดไปเลย
โอ
แม่ง
้ยผมตา
พี่หลุดโฟกัสไปว่ะ
ผมยังโฟกัสอยู่นะพี่
ว้า
อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายความคิดของผมในสมองให้ฟังคือตอนนี้ผมหลุดจริงนะผมก็คือในสมองของผมตอนนั้นนะผมพยายามจะห้ามนะผมโดย anti คำว่าเคียวนะครับผมโดยที่มีคำว่าเคียวอยู่ในหัวตลอดว่าห้ามพูดห้ามพูดห้ามพูดนะครับผมและซึ่งตอนนั้นผมจะพูดคำว่า gem นะครับผมแต่ปรากฏว่าตอนนั้นสมองนั้น error เพราะมีแต่ U อยู่ในนั้นนะครับผมอะไรวะเนี่ยจนหลุดคำว่าเคียวออกไปนั่นเองครับผมตามคลิปเลยและจนในท้ายที่สุดเจ้าทะเลสีแดงก็ตายนะครับผม
อืมนั่นแหละพี่
วิทยาศาสตร์อีกแล้ว
เสียสามสุดยอด
ไหนวะประตูอยู่ไหนวะ
อุ้ย เกียร์สาม
อุ้ยนี่คืออะไรวะ <laughs> tier สาม tier สาม
เกียร์สาม
แม่ง
อุ้ย
เฮ้ยถ้าเราไม่หลุดพูดคำว่าไอ้นั่นนะเฮ้ย
ในสองวันนี้
โอ้ยดี
ไอ้มาเอามา
เฮ้ย
ถ้าพี่หลุดพูดคำว่าไอ้นั่นไงมันเลยได้ไง
ผมไปแจกเด็กไปแล้ว ก่อนหน้านี้
เฮ้ย
เย
เฮ้ยดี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 
้
ถึงแม้มันจะมูเตลูไปหน่อยคุณคิดแบบผมไหมครับผมอาจจะเพราะว่าผมหยุดพูดคำนั้นนะครับผมทำให้เราไม่ได้ในส่วนของไอ้นั่นนะครับผมเราเลยได้ผลมังกรแทนนั่นเองครับผมฮะแต่ถ้าเกิดเราแบบตีจนราบลื่นนะครับผมจนจบโดยที่เราไม่หลุดพูดเราอาจจะได้สิ่งนั้นก็เป็นได้นะครับผมไม่แน่ว่ะให้ตายเถอะแม่งกูต้องมาเชื่ออะไรอย่างนี้อย่างนั้นหรือเนี่ยตัวที่6 3มาเรียบร้อย
ทำไมอุ้ยโอ้โหเกาะสูงอ่ะพี่
เอ็งเห็นเหรอเฮ้ยเห็นตรงนี้
ใช่ใช่
เฮ้ยโคตรใกล้ตายได้ตรงนี้ตายได้แล้วไปเสกเรือไปดีกว่า บอกมาดูดิตรงนี้โคตรใกล้เลย
ฮะ
นี่ตรงนี้เห็นเลยยืนตรงเนี้ยเห็นเกาะเลยแต่ว่าตัวที่6นี้มันต่างออกไปจากทะเลตัวอื่นตรงที่ว่าเป็นเจ้าทะเลผีสิงครับผมฮะเป็นเจ้าทะเลหมอกนะครับผมฮะเป็นยังไงนะผมเรามาดูกัน
ไอโมเดลนี้โมเดลเดียวกับตอนนี้
เฮ้ยมันไม่โผล่มันไม่โผล่มา
อ๋อมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยนู่นเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วไปไปไป
ไม่พี่มันอยู่ฝั่งนู้น
นึกว่าจะไม่เกิด
อะไรอะ
เฮ้ยเป็น
ฮะสีอะไรนี่สีน้ำตาลเหรอ
พี่โพ
ไม่เป็นเหมือนพี่ป่ะมันเป็นหมอกอุ้ยมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมก่อนนี้ไม่เห็นนะเป็นหมอกหมอกอะเป็นเหมือนกันปะมันเป็นมันไม่ชัดอะ
เฮ้ยเฮ้ย
เหรอผมยังไม่ถึงเกาะเลยอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดูดิ ก่อบักปะวะ เจ้าทะเลมันก็ไม่ชัดอะมันเป็นแบบสีเหมือนวิญญาณนะ
อะไรมันก็ไม่ชัดเจนไงพี่เหมือนไอ้นั้นนั่นแหละ
โบต้องมาดูต้องมาดู มันเบลอ
ทำไมเจ้าทะเลมันสีจาง
ใช่ไหมมันไม่ใช่ทะเลสีจางๆวิญญาณ <laughs> วิญญาณเจ้า <laughs> วิญญาณเจ้าที่ตายไปแล้วอะ
มันไม่ชัดเจนนะพี่มันไม่ชัดเจนอะ มันจางพี่มันจางเหมือนในนั้นเลยอะแบบโอกาสได้อะมันก็จางเหมือนกันพี่
เออ พี่ก็ว่างั้นแหละมันจางกับโอกาสที่เราจะได้ไอ้นั่นนะ
เออ
<laughs> มันโคตรจะจาง
จางจริงๆมองไม่เห็นเลยช่วยด้วย
จางจัด เม่
ๆเออ
ง เป็นครั้งแรกครับผมที่เราเจอกับทะเลที่สุดแสนจะจืดจางครับผมฮะจางพอๆกับ droprate ของไอ้นั่นเลยก็ว่าได้ครับผมจนในท้ายที่สุดผมทะเลก็ตาย
โอ้ย3,000
เรียบร้อย
เกือบตาย
คิดว่าไงวะถ้าเกิดพี่ตีจนพี่โอตัน <laughs> ตีจ้าจนพี่โอตันนะไม่ต้องไปทำ quest สตีนอะไรเลย
เป็นไปได้
เออ ดูสิ
พี่มาดูด้วยตาตัวเอง
<laughs> จืดจาง จืดจางจริงๆเศร้าอ่ะ
ไอไม่เศร้าไอโบเศร้า
เปีย100K สี่มณีผลกะกัง
มีพี่ผลแลเมื่อกี้กาวิตี้
เหรอมันแลเหรอจืดจางจริงๆเลยครับผมฮะตัวที่7ดูเหมือนว่าตัวที่7นั้นเกาะจะเกิดที่เดิมอีกแล้วนะครับผมเฮ้ยนั่นมันเรือเรานี่แปลว่าเกาะเกิดที่เดิมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
เราจะรีตัวทำไมวะ <laughs> เรารอตรงนี้ก็ได้ดิไม่ต้องขับเรือไกลนะครับผม แม่ไปเปิดเลยละกันเจ้าทะเลอ่ะดูดีว่าตัวอะไร เฉียดเลยละกันมา
อืม
ทะเลหินรอบนี้
แรง
เจ้าหินไม่ค่อย drop ของดีอุ้ยและซึ่งรอบนี้ผมบอกเลยว่าเรา3คนบู๊หนักเป็นอย่างมากครับผมฮะโดยใช้ภาษาเข้าไปแบบจี้เลยนะครับผมเล่นเอาเกือบตายกันเลยทีเดียวนะฮะ
ไม่มีใครเก็บทีม
เชี่ยเราบู๊กันแบบ <laughs> เราไม่คำนึงถึงชีวิตอะ <laughs> เราเกือบตายกันหมดอะ
ไม่รักชีวิตกันเลย
เชี่ยเรา บู๊ภาษา3เล่มเมื่อกี้
แต่มันเลือดลดเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่แป๊บเดียวเลื่อนรถแต่ว่าเราจะตายไง เราจะตายกันหมดไงประเด็นนะดูเหมือนว่าเราจะใจร้อนกันเกินไปจริง
แล้วบ้าบิน
โดนคำนวณทีสะดุ้ง
เราบ้าบิ่นใช่ เรียบร้อยไปดูกัน
เฮ้ยทำไมมันเปิดเร็วจังเลย
สิว่าได้ทีอะไรโอเค
โอ้โห
โหอะไรอะ อย่าพูดโหสิ ยังไม่ได้ไปถึงประตูเลยอย่าพูดโหสิ
<laughs> เปิดแล้วพี่
โห
โอ้โห
โหจริงๆมุยหมูนะ 500K อีก2มณี ตัวที่8เราตีกันไว้บอกอย่าลืมดิ damage เรามูลค่าหลักล้านทั้งนั้นน่ะ ไป
ที่เดิม
หรอที่เดิมแล้วเหรอ
อืมที่เดิมจริง
อะไร
รี
เอ้ย
อ่ะ
ตัวทำไม
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปะ
ใช่ดิทำไมไม่ใช่อ่ะ
ใช่ไหม ที่
เห็นเรือ
อืม
เดิม
ไหมล่ะ
ที่เดิม
ใช่ไหม ที่เดิมกล่องเดิมแน่นอนชัวร์ทะเลตัวเดิม <laughs> ชัวร์ เย้ยมัน drop แต่ที่เดียวหรือไงเนี่ยทะเลเนี่ยฮะ เราอุตส่าห์ไม่พูดก็ไว้นั่นแล้วนะโอ้ย
มีเสา ไม่อ่ะรู้
มีเสาเหรออย่าไปพูดเลยมีทรงมีเสาอ่ะจริงๆไม่เกี่ยวสุตีอะไรหรอกจริง อย่าไปหาพูดอ่ะไม่เกี่ยวเลย
ใครพูดไรสาระ
ใครแม่งพูดมีทรงมีเสาไม่เกี่ยวเลยมีคนอื่นเขาทำแบบเราวะอย่าใช้สูตรในการตีเจ้าเนี่ยฮะ
<laughs>
ถามจริง
ห้ามพูดนะพี่เราอย่าพึ่งดิเราแบบเราไม่เชื่อในเรื่องเสาแต่เราต้องเชื่อในไสยศาสตร์ก่อนพี่
อ่ะ มูเตลู
ไอ้
number one <laughs> ไปเน้นมูเตลูอะยูทูบเบอร์สายมูเตลูตีเจ้าอ่ะไม่มีแล้วกูว่าไม่มีใครทำอ่ะจริง มีช่องเดียว
เรานี่แหละ
โคตร unique อ่ะ
เราคือคนแรกเราคือประวัติศาสตร์
<laughs> มันไม่น่ามีใครทำอ่ะ
เฮ้ยเอ้า
แล้วเราก็เจอกับทะเลหินจริงๆด้วยครับผมว่าเป็นสีเดิมเลยแล้วก็เป็นเกาะเดิมด้วยกูว่าของ drop น่าจะกล่อง tier เดิมอย่างแน่นอนกูมั่นใจรอบนี้เราตีกันแบบชิวๆครับผมฮะชิวเกินนั่นพระจันทร์หรือพระอาทิตย์วะน่ะ มาดูฝั่งนี้ดิ พระจันทร์พระอาทิตย์วะ
กรีด
หรอ พระอาทิตย์โอ้พระจันทร์อยู่นี่พระจันทร์อยู่ฝั่งนี้ พระจันทร์กำลังตก
ใช่พระจันทร์อยู่ฝั่งนั้น
พระอาทิตย์กำลังขึ้นแปลว่ามันเช้าแล้วตอนเนี้ยกำลังยำลุ่ง
ทำไมของผมเห็นมันตกอ่ะ
ไหนยามอยู่
มันตกพี่มันตกได้ไงไปแล้ว
มัน ตกก็ถูกแล้วพระจันทร์ตกพระอาทิตย์ขึ้นโบต้องดูนี่แสงสุริยากำลังส่องลงมา ให้สิ่งดีๆแก่เราแสงกำลังส่องลงมาหลังพี่ตอนเนี้ยบอกเลยโคตรเท่ตอนเนี้ย
ใช่ ใช่แล้ว
แม่งโคตรเท่เฮ้ยแสงสุริยากำลังส่องไปทางเกาะพอดีหรือว่าแอดมินกำลังจะบอกอะไรเรา
เป็นแสงจากพระเจ้าพี่
ชัวร์ ใช่ แสงแห่งธรรม <laughs> ชัวร์รอบเนี้ยชัวร์
แห่งพระเจ้าพระธรรมมันต้องมีไอ้นั่นแน่ๆใช่ไหม
ใช่ไอ้นั่นแน่นอน <laughs> ไอ้นั่นมาแน่อันดับแรกโบรีบมาเถอะ <laughs> รีบมาเถอะรออยู่
เออผมกำลังจะถึงแล้วใจเย็น
หีบอยู่ไหนเอ่ย
ๆผมจะไม่ร้องโอ้โหแล้วกันนะ
<laughs> อย่าบอกนะ อย่าบอกนะนั่นไง
พี่ทำไมดาบผมมันติดอยู่ที่มืออย่างเงี้ย
แม่งกูเศร้าว่ะแสงแห่งธรรมไม่ช่วยอะไรกูเลย
ดูดิ เนี่ยทำแบบผมได้เปล่า
เฮ้ย อะไรอ่ะ เราลองเปลี่ยนมารอแถวนี้ไหมพี่ว่าอาจจะเกิดที่นี่อีกก็ได้นะ
มาผมรอด้วยไปด้วยกันเลย
พี่ว่าชัวร์
มันเกิดมาหลายรอบแล้วนะที่เนี้ยไอ้เจ้า
พี่ว่ามันเกิดที่นี่แน่เลยเดี๋ยวรอบต่อมาเนี่ยและแน่นอนครับผมพอเรารอแถวนี้นะครับผมฮะมันก็ไม่ได้เกิดแถวนี้ผมมันไปเกิดอีกฝั่งหนึ่งนั่นเองครับตัวที่9ในส่วนของตัวที่9นั้นไม่มีอะไรมากมายครับผมเพราะว่าเราเน้นที่ความไวเลยผมก็คือมูรามาสะปาดแปดปาดแปดซึ่งตอนนี้ผมก็เริ่มคล่องแคล่วในการใช้มูรามาสะในการตีโดยการเก็บ stack แล้วนะครับผมก็ถือว่ามีการพัฒนาเกิดขึ้นนั่นเองฮะในท้ายที่สุดทะเลสีหินตายแล้วก็เป็นกล่อง tier 1ครับผมฮะและสิ่งที่เรา drop ได้ก็คือ 500K กับอีก2มันนีนั่นเองและไอ้นั่นก็ยังไม่ได้ตัวสุดท้ายว่าเห็นไหมเกาะเกิดที่เดิมอีกแล้วนะเรือยังอยู่เลยนะเรือที่เราเพิ่งขับไปนะ
เหมือนที่เขาได้บอกไว้
เห็นปะ ดูโดยไกลเห็นปะ แม่งเกิดบ่อยจังวะ
เออ
<laughs> แถวนี้ไปเราไปเองเราไม่ต้องรับหรอกตัวละวานเนี่ยปล่อยแม่งไปเองเว้ย
เออ ไม่ขึ้นสักที
ปล่อยไปเองมันไม่ยอมเบิกเลยเองเราไปกัน <laughs> กูบอกเลยนานโคตรกว่าละวานจะถึงอะพูดแค่นี้
ไอ้มันมีผลลาวาพี่มันเดินบนน้ำได้
ไม่แต่เขาไม่มีเอาเวกไง แบบไม่มีผลบินอ่ะมันบินมันช้าไง กูบอกเลยงอมกูแค่นี้ก็จะถึงเกาะงอมไม่ต้องไปรับนะปล่อยให้เดิน
<laughs> โอเคได้คำสั่งพี่นะผมไม่เกี่ยว
ไม่ยอมเบิกเรือไม่ยอมเบิกเรือ
บอสผมสั่งมาครับว่าห้ามแวะรับ
โอเคไป <laughs> ดูดิเขากำลังกระโดดกำลังใช้ขาดำ <laughs> แบบโซงอม
เออ
ถึงเกาะหรือยังมาอย่างเงี้ยถึงเกาะหรือยังมา
จะถึงแล้วอีกนิดเดียว
เอ้ยนิดเดียวสู้เขาไอ้หนุ่มสู้เขาไม่ขึ้นด้วยสู้เขานี่มา ไม่ขึ้น
ใจร้ายจัด
<laughs> โอ้ดูดิปาดหน้าเลย
<laughs> ขี่เรือผ่านหน้าโคตรแย่อะ
แม่งส้นตีนทั้งแคนส้นตีนทั้งแคนและซึ่งรอบนี้เราเจอทะเลสีดำก็เป็นสีที่ดีนะครับเพราะว่าเราเคยตีมาก่อนนะครับผมจากคลิปที่แล้วก็คือเรามีความเชื่อว่าทะเลตัวนี้ครับผมเป็นทะเลที่มีการเคลือบฮาคิแปลว่าแข็งแกร่งมากเป็นไงฮะ มั่วโคตรมั่วตู้รั่วเลยนะครับผมแต่ว่าดีจริงเพราะเราเคยได้ผลมังกรมาจากทะเลสีดำมาแล้วนะครับผมฮะซึ่ง2ผลก็เลยทีเดียวแล้วผมบอกเลยครับผมเจ้าทะเลสีดำนั้นไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะครับผมฮะมาดีทุกรอบอีกนิดเดียวไป สวย
เย้
เฮ้ยตัวสุดท้ายมาแม่งทีหนึ่งทุกอันไม่ได้นะ <laughs> พูดเยอะขอเถิดว่าถ้าได้อุ้ย
โอเค โอเค
ได้
<laughs>
tier 2
เอ้ยเจ็ดเจม
โอเค1 ล้านกับ5มณียังดีที่ได้ tier 2ไม่งั้นเกลือ
แปดเกม
แต่ว่าเราก็ <laughs> ไม่ได้ไอ้นั่นอยู่ดีอะแม่งไม่จริงสรุปวันนี้เลยก็คือเราไม่ได้ไอ้นั่นนะผมตอนนี้พูดได้ยังน่าจะจบคลิปแล้วพูดได้แล้วนะครับผมเราไม่ได้ในส่วนของเคียวนะครับผมฮะสำหรับใครที่มีสูตรแปลกๆหรือว่าใครได้แล้วก็ใช้สูตรไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะผมผมจะเอามาทำลองดูแบบว่า10ตัว10สูตรเลยเป็นไงผู้ชมยกเว้นบอกว่าพี่ครับเอาโปรมาตีสิส้นตีนถือคุณจะเล่นโปรทำไม ดูสิโอ้โห50 มณี
ไม่เห็น ผมไม่เห็น
ไอ้เหี้ยโคตรแพง
ใช่ผมกำลังพักพี่อยู่ว่าถ้าพี่อันนั้นเราพี่จะเอาเนี่ยไปเอาเวก
แต่เราก็ต้องอัพว่าเราปฏิทะเลอะมา เดี๋ยวเรามาลองดูหน่อยกันละกันนะครับผม มา ไปลองกันดู อุ้ย เท่
ต้องเจ็บแต่ก่อนมาพี่มาตีผม
เดี๋ยวเรามาลองดู skill แบบเก็บ stack กันนะครับผมมาครับผมมาลองท่า skill ที่เพิ่งซื้อหน่อยละกันมาฟุบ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 เก็บ stack ให้ครบนะครับผมปุ๊บมา X อุ้ยอุ้ยโคตรโคตรเท่ โอเคคุ้มแล้วเหลือ90มณีไม่น่าพอทำ awake
เอาไปใช้
หรือมันก็เติมไหมดูดิ แต่ไม่เอาเลยว่ะแม่งแพงดูดิ
ไม่เอาแพง
25มณีนะยัง449ว่ะแม่งโคตรแพง
ไปเจกเจ้าได้ตั้งเยอะ
ใช่เอาไปเสกเจ้า <laughs> ไปเสกเจ้าคลิปหน้าดีกว่าวะเว้งไปกูนอนแล้วตำนานนักล่าเจ้าก็คงดำเนินต่อไปนะครับผมโคตรเกลือ